นี่ครับ
สวัสดีครับ ช่องเธียเตอร์
ใช่เธียเตอร์
เธียเตอร์มาสวัสดี ช่วงเย็นๆมาทำการบ้านใช่ไหม
ใช่
การบ้านเธียเตอร์ยังทำไม่เสร็จเลย ไหนมาดูซิการบ้านเธียเตอร์ทำอะไรบ้าง โอ้ย ให้เขียนตามรอย จุดปะ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรครับ ตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรครับ
ตัวเอ
ตัว A ที่ไหน ตัว K อะไร
ตัวเคว่าว
K ไข่ว่าว
เคคาว
ตัว A ที่ไหนเรา <laughs> ตัว K ไข่ว่าวอ่ะพูดดังๆหน่อยที่ไม่ได้ยิน
ตัวเคคายว่าว
และ <coughs> วันนี้มีสองมีมีสองนะ มีสองหน้าเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีสองห้าหน้าด้วย อันนี้ <coughs> ให้เขียนตามรอยจุดปะเหมือนกัน การบ้านหน้าที่สอง อ่าเธียเตอร์ยังไม่ทำเลย อ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรครับ
ตัวทอผู้เท่า
ทูปเท่าอะไรครับ
ทอผู้เท่าเดินย่อง
ทอเท่าเดินย่อง อ่า เข้ามาใกล้ๆสิ อ่าแล้วเริ่มทำแล้วให้ให้เขียนนะครับ ให้เขียนตามรอยรอยจุดปะนะครับ อ่า เริ่มทำเลยตัวที่หนึ่ง เฮ้ย มองไม่เห็นอย่าก้มสิครับ มองไม่เห็น อ่ะขีดลงไปเลย
ที่ลงก่อน
ครับผม อืม โอเค นี่ไง นี่ไง ตัวนี้ตัวอีกที่หนึ่งกัน
อีกที่หนึ่ง
เริ่มทำเลย เธียเตอร์ทำได้อยู่แล้ว เธียเตอร์เคยทำ โอเคไหมครับ
เจเตอร์ชอบเจเตอร์ชอบตัว อันนี้
ตัวไหนตัว K คายว่าวใช่ไหม
ใช่เจเตอร์ชอบ
ชอบใช่ไหมครับ
เจเตอร์ไม่ชอบตัวนี้
อืม อ่า ต่อไปตัวที่สอง โอเค ไหนดูซิ ถูกต้องไหม
ตั้ง
โอเค ถูกต้องครับ อ้าว ต่อไปทำได้เลย
นั่งเอาที่นั่งอยู่ไหน
เขียนเสร็จแล้วนะ เขียนเสร็จแล้วเราก็มาเขียนข้างล่างนะครับ เนี่ยตรงนี้เธียเตอร์จะทำได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยเนี่ยตรงข้างเนี้ย ตรงนี้ที่คุณครูเขาขีด mark ไว้ให้ว่าให้เขียนนะครับ เขียนตามรอยนี้นะครับ
ครับ
โอเค เขียนได้หรือเปล่า เธียเตอร์ทำได้ไหม
ทำได้
อ่า ตั้งใจทำนั่งดีๆครับ เด็กนักเรียน โอ้ยเก่งจังเลยเก่ง อะไรนะครับ
ไม่ยากหรอ
ไม่ยากเธียเตอร์ทำได้อยู่แล้วไม่ยากครับเธียเตอร์ทำได้
มัน มันตัวเล็กๆอยู่เหรอ
ใช่ครับ
ต้องเอาตัวใหญ่กว่านี้จะได้เขียนง่ายเหรอ
ครับ
จะได้ จะได้เขียนเร็วๆเหรอ
ครับผม
ถ้าตัวเล็กเนี่ยเขียนยาก
ครับ
ครับ
อืมโอเคถึงไหนแล้วได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้าตัวแล้ว
ห้าตัวเลยเองเหรอ
สี่ตัวเลย
สี่ตัวแล้วครับ
ใช่
โอเค หาต่อไปครับ
ว่าสวยไหม
สวยครับ
แต่ตัวใหญ่จะสวยกว่า
อืม
พ่อไม่ชิดกันเลย
อะไรนะครับ
ไม่ชิดกันเลย
ครับ โอเคอ่าตัวต่อไปบรรทัดต่อไปเลยจะได้เสร็จเร็วๆครับจะได้ทำตัวอื่นด้วย
จะ จะได้จะได้เล่นเหรอ
ครับผม โอเค อุ้ย ก็มองไม่เห็น <laughs> ถูกต้องเลยนั่นแหละครับ อืม โอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วบรรทัดที่สามแล้วครับ ได้บรรทัดที่สามแล้วใกล้เสร็จ
เจ๊จะเหมือนโอ่งน้ำอ่ะ
<laughs> อ่าได้เลยครับทำต่อเลย
เหมือนโอ่ง
โอเคบรรทัดที่สี่แล้ว ใกล้เสร็จแล้วเร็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 ว ครับ อืม เคอะไรนะลูกเคอะไรนะครับเธียเตอร์
เคจาว่าว
เคคายว้าว
เร็วๆกว่านี้เอาอีกอ่ะ
ครับผมจะได้เวลาทำข้อสอบก็ต้องทำให้เร็วๆนะครับ
ครับ
ถ้าทำช้าไม่ทันส่งหมดเวลาไม่ทันส่งเดี๋ยวได้รายการกระบาดนะลูกนะ ถ้าเรา
จะ เดี๋ยวมันมืดก่อนเหรอ
ครับผม
ได้ไม่ได้ ไม่เอา ไม่ใช่เอามันออกอ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลบได้ครับ อ่าโอเค เคไข่ว่าว
เคคายว่าว
โอ้มีความตั้งใจอย่างมากเลย เธียเตอร์ตั้งใจทำนะครับใช่ไหมครับ โอ้ โอเค เก่งมากต่อไปครับ
เอามันสั้นเกินไป
บรรทัดสุดท้ายแล้วครับอ่าเร็วๆมัน
มันยังไม่มืดหรือเปล่า
ยังยังยังอะไรนะ
ไหม เหมือนกันนะ
เหมือนกันเขียนเหมือนกันครับ
ตัวนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เอาล่ะ
อดทนเขาเรียกต้องอดทน
กดตรงนี้เหรอ
ครับผม อะไรนะ
สวยไหม
สวยครับ
เต็มเลย
อะไรนะ
มันพึ่งเต็มเลย
โอ้ยเมนพึ่งเต็มเลยเหรอครับ
ใช่
ไหนโอเคเสร็จแล้วต่อไปเป็นเขียนนี่นี่นี่ตามคุณครูที่คอยเขียนไว้ให้นี่ไง นี่ไงแล้วทีนี้ก็เขียนตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้พ่อจะบอกนะ อ่าเขียนเลยครับเขียนเลยเริ่มต้นตัวตัวที่หนึ่งนะครับเธียเตอร์
เดียวครับ
อืมโอเค สวยอ่ะตัวต่อไปให้ตรงนี้เปลี่ยนจุดนิดนึงเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะคือขีดให้ถึงตรงขีดให้ถึงตรงตรงที่คุณครูเขา mark ไว้ให้นะครับอ่าขีดลงไปครับ
ครับ
ตัวเค อืมโอเค ไหนดูซิโอเค อืมโอ้ อ่าต่อไปครับตัวต่อไป โอเคตัวต่อไปครับ โอ้ยง่วง ต้องเป็นเส้นกลางนั่นแหละครับถูกต้อง อืม ต่อไป โอเค เก่ง
มันเหมือนหมอ
เหรอ ใครไม่สบาย เพื่อนๆที่ห้องเหรอครับ
แอร์แคร์ไม่ใช่
อ๋อ อืม
แอร์แคร์ไปโรงพยาบาลต้องไป ไปเต้นเฉย
อืม ครับครับครับอ่าอ่าโอเค ต่อไปครับ
ต้องการอยู่เนี่ย
ครับ
อาปากกว้างเหมือนจระเข้เหรอ
โอ้ย เหมือนจระเข้เลยเหรอครับ
ใช่ มันมันกินอาหารมันกินอาหารปลา ถ้าจระเข้กินอาหารปลามันจะ ปลามันจะตาย
ครับ
ปูจระเข้ก็กินปูหมาก็กินปู
อืม
กินหรอกแม่ไม่ชอบกินปู
ครับ
แม่ชอบมีกินไอติมกับกินอาหาร
ครับ ครับ
กินอาหารหมาน่ะ
อืม รีบๆทำเข้า
แม่ก็วิ่งหนีเลยเดี๋ยวหมามันจะกัด
อืม
แม่แอบ แม่แอบไม่สวย โตโต
อืม ตัวสุดท้ายแล้ว
ก็ดูค่ะ
โอเค เก่งมาก เก่งมาก จบแล้วครับ นี่เสร็จแล้วพอตัว เค คลายว่าวจบแล้วครับ อ่า ต่อไป ต่อไปตัว ตัวอะไรนะ
เธอผู้เฒ่าเดินย่อง
ต่อปเท่าเดินย่องครับ อ่า โอเค เริ่มเลยครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองแล้ว อ่า โอเค อยากหัวครับ อืม นั่นแหละ อ่า วนข้างในด้วย เหมือนมอม้า อืม เก่งมาก เอ้ย
ที่เด็กเขาไม่ทำสวย
อืม เธียเตอร์ก็ทำ ทำเลย ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น เธียเตอร์ตั้งใจทำเลยครับ ได้สี่ตัวแล้ว อ๋อ มีความพยายามสูงมากเลย
จะเติบโตโตแล้ว
ครับ โตแล้วต้องพูดง่ายครับ ต้อง รู้จักหน้าที่เด็กนักเรียนนะครับ อ่า ต่ออะไรทอผู้เท่าอะไรนะ
พระพุทธเจ้าเดินย่องโนเนนไม่เหมาะ
เดินย่อง นอนเนนไม่มอง <laughs>
ก็ดี หลังตุ้ง
อืม
ตุ้งตุ้ง ที่จะเห็นเต่าขนหินน่ะ ไม่เห็นเลย
อืมเห็น เก่งมาก เก่งมาก
เสียงรถไฟปูนปูน
อืม ม้วนข้างในแล้วก็ ขีดขึ้นมาตรงๆครับอืม ตรงๆเลยขีดขึ้นมาตรงๆครับ ตั้งใจครับเด็กนักเรียนตั้งใจครับโอเคต่อไปตัวต่อไปอะไรนะ
ทำไมไม่มาช้าจัง
ก็แม่ทำงานอยู่อ่าให้ส่วนหาเงินให้เธียเตอร์เรียนหนังสือไงครับ
เทรลเลอร์ด้วยอ่ะ
อ่าครับ
เทเตอร์ชอบรถเทรลเลอร์
ครับครับมาเขียนเขียนเร็วๆต่อไปครับเร็วๆอืม ม้วนข้างในเก่งมาก เก่งครับต่อไปเลย
มันเป็น ดีดีแดงดีดีฮะ
ต่อไปครับเร็วๆครับ อ่าตัวสุดท้ายแล้ว เอ๊ะทีนี้ก็เขียนตรงนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็เขียนตรงที่คุณครู
พ่อเขียนให้ดูหน่อย
กำหนดไว้ให้นะครับอะไรนะครับ
พ่อเขียนให้ดูหน่อย
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขียนเป็นตัวอย่างให้นะครับ อ่า ได้ไหมนั่นแหละครับโค้งขึ้นมาแล้วก็หยักหัว อืมนั่นแหละครับ แล้วก็ม้วนม้วนนะ โอเคแล้วก็ขีดขึ้นไปตรงๆครับ เก่งมากดูสิโอ้ โอเคเอาตัวต่อไปครับ นั่นแหละม้วนนะครับ โอเค ไหนดูสิ โอเคครับได้เหมือนกันสวยสวย อ่าโอเค ม้วน อ่าโอเคแล้วก็ขีดขึ้นไปตรงๆครับ โอเค เก่ง ตัวสุดท้ายแล้ว อืม ม้วน เย้เก่งแล้วตัวสุดท้ายเทเตอร์สุดท้ายเทเตอร์ก็เสร็จจนได้เห็นไหมตัว K คายว่าว แล้วก็ทออะไรนะ ทอผู้เฒ่าเดินย่องก็ระบายสีตรงนี้ด้วยนะ หน้าเป็นสีเนื้ออ๋อ อ๋อเสื้อระบายสีฟ้าด้วยอืมตรงแขนเสื้อตรง ตรงหน้าอกเสื้อด้วยนานแหละทอผู้เฒ่า นี่ นี่ก็เป็นว่าวเนาะเป็นว่าวเนาะ
โอ้ ทำไมมันจะ
หน้าขึ้นหน่อยครับโอเค เสร็จแล้วเธียเตอร์การบ้านวันนี้เธียเตอร์เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
มีตัวอะไรบ้างสรุปแล้วมีตัวทอผู้เท่าอะไรนะ
ถ้าผู้เฒ่าเดินย่อง
เคและ
เนาะ
คอเคอะไรนะ เคใครอะไรนะ
เคคายว่าว
โอเคครับมาฝากเลยนะ
ฝากกดติดตาม
เธียเตอร์
กับฝากใคร
ให้เทีย
เตอร์ด้วยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับนิ่งๆสวัสดีครับก่อน
สวัสดี ค่ะ
อืม
จะได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าตามพี่.